สวัสดีนะคะ วันนี้พาเดินชมรอบบ้านนะคะ บริเวณบ้านนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ นี่มะม่วงเขาเรียกว่ามะม่วง3ฤดู ใครรู้จักบ้างเอ่ย แต่อันเนี้ย พ่อเป็นคนปลูกนะ พ่อมาปลูกตั้งแต่ซื้อบ้านใหม่ๆเลยนะคะ บ้านอยู่แถวนนทบุรีนะ ทางใต้เขาจะเรียกว่ามะม่วงเบาค่ะ แถวบ้านเพื่อนๆเรียกว่ามะม่วงอะไรกันนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปได้นะ เป็นความรู้แลกเปลี่ยนกันนะคะ นี่มะม่วงดกมาก ที่เขาเรียกมะม่วง3ฤดูอาจจะแบบปีนึงเป็นหลายรอบมากเนี่ย ปีนึงอะ บางปีนะคะเป็น 2-3 รอบ นี่บริเวณต้นไม้รอบบ้านนะคะ ก็รดน้ำต้นไม้ไปช่วงนี้อากาศมันก็จะแห้งๆนะคะ เข้า อากาศเริ่มหนาวแล้ว เพื่อนๆทางใต้ตอนนี้ก็ อ่วมเลย น้ำท่วมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้น้ำลดเร็วๆ แล้วก็ กลับมาฟื้นฟูสภาพบ้านให้เป็นปกตินะ จะได้ทำมาหากินกันต่อนะคะ อันนี้เป็นลูกฝรั่งนะคะ แถวบ้านเรียกว่าฝรั่ง ฝรั่งที่มันเนื้อข้างในเป็นสีชมพูชมพูนะคะ เป็นพันธุ์เล็กนะ อันนี้เป็นแบบดกมาก ร่วงบางทีไม่ได้ทานนะ ปลูกไว้นึกถึงตนเองตอนสมัยเด็กๆ ตอนที่อยู่ใต้นะ ตัวเองใต้ตอนนั้นเป็นคนสุราษฎร์ธานีนะ เกิดที่สุราษฎร์ แต่มาทำงานก็ทำไปเรื่อยอะ ทำในประเทศต่างประเทศ สุดท้ายก็มาซื้อบ้านที่นนท์นะคะ อันนี้ต้นไม้ บางต้นที่ซื้อมาปลูกก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ใครรู้จักต้นนี้ก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ อันนี้แบบ ต้นโป๊ยเซียนนะ ตอนซื้อมาแรกๆนะ ดอกใหญ่มาก ตอนนี้มันก็ เขาเรียกอะไรอะ เปลี่ยนไปหลายรอบละ คือตัดต้นแต่งกิ่งใหม่มันก็ออกดอกใหม่นะ แต่มันก็ดอกไม่ใหญ่เหมือนเดิมเลยนะ ถ้าแรกๆที่ปลูกนั้นดอกใหญ่มาก อันนี้เกาลัดไทยค่ะ เกาลัดไทยนี่ เปลือกมันจะไม่มีหนามนะ เขาเรียกเกาลัดไทย ตอนซื้อมาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าต้นเกาลัด เกาลัดก็คิดว่าเกาลัดเหมือนที่เขาคั่วขายทั่วไปนะ อันนี้ต้นไม้ดอกสีเหลืองนี่ปลูกมาตั้งแต่สมัยที่ซื้อบ้านนะ เขา แถมมากับตอนที่ซื้อบ้าน บริเวณรอบบ้าน บ้านนี่ก็ปลูกต้นไม้นี่เปลี่ยนไปหลายรอบมาก ต้นไม้ที่บ้านนะ จะไม่แบบเมื่อก่อนจัดสวนนะ ก็หมดไปหลายตังค์ นี้คือปลูกแบบ อารมณ์แบบป่าๆเนี่ย คือ ขึ้นแบบเหมือนเราอยู่ต่างจังหวัดอะ อยากได้อารมณ์แบบอยู่ต่างจังหวัดนะ อันนี้มันก็ต่างจังหวัดแหละ ปริมณฑลนะคะ ก็ห่างกรุงเทพมาประมาณสัก 30-40 โลที่บ้านนะ อันนี้ก็หมู่บ้านก็จะอยู่กันสงบเงียบมากนะคะ เพื่อนบ้านก็น่ารักทุกคน นี่รดน้ำต้นไม้ตอนเย็นๆ บรรยากาศดีมากตอนนี้ แต่ก็นี่ มาดูต้นหนึ่งที่มันอยู่แบบพุ่มข้างหลังนะ ดกมาก ดกแบบ <tsk> ทานไม่ทันอะ เมื่อก่อนตัวเองก็จะทำงานบริษัทก็จะเก็บไปให้ลูกน้องที่บริษัททานนะคะ เอาไปแจก แล้วก็ส่งไปให้ที่ใต้ด้วยนะ ทางใต้พี่สะใภ้ก็จะเอาไปทำแช่อิ่ม ทำมะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงดองเกลือนี่สุดยอดมากๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ต้นไม้ต้นนี้ก็เพื่อนให้มานะ ใกล้ๆต้นมะม่วงเนี่ยเพื่อนให้มาตอนสมัยที่ องค์พ่อของเราร9นะคะ สวรรคตเขาก็แจกต้นไม้ให้มาปลูก เราก็ได้มาปลูกด้วยนะ ตอนนี้ต้นมันก็เริ่มใหญ่แล้ว บริเวณต้นมันก็จะมีต้นเสาวรสนะ พันอยู่อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ตอนนี้ต้นก็เริ่มแบบพันขึ้นสูงแล้ว บรรยากาศรอบบ้านก็จะร่มรื่นอยู่เงียบๆนะคะ นี่ เก็บจะเอาไปแจกเนี่ยค่ะ เยอะมาก แบบทานไม่ทัน ปกติจะมีคนสวนมานะ แต่ช่วงนี้แกอาจจะรับแบบทำสวนหลายบ้าน ก็เลยอะไรที่ทำเองได้ก็จะทำไปนะคะ นี่ แบบอุ๊ย บางทีสุกอยู่ข้างบนน่ะ มองไม่เห็นนะคะ หล่นร่วงเต็มต้นลูกเหลืองนะ บางคนก็จะทานเหลืองๆนะจะหวาน แต่ถ้าลูกแบบออกมาใหม่ๆนะ มันจะเปรี้ยวนิดนึงจิ้มเกลือ พริกเกลือ น้ำปลาหวานอร่อยมากนะคะ กินแล้ว เป็นยาระบายอย่างดี เห็นไหมคะ นี่มะม่วงอันนี้ก็จะมีแบบสุก แล้วก็แบบเหลืองนะ อันนี้จะเก็บไปแจกนะคะ แจกเพื่อนบ้านบ้าง แจกคนแถวๆหมู่บ้านบ้างนะคะ แล้วก็ไปสมัยก่อนก็แจกที่ทำงาน ก็มาล้าง ล้าง ล้าง ดูสิ ผิวมันสวยมากเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ย เขาเรียกว่าอะไร ปุ๋ยคอกผสม ใบกับ ใบ เขาเรียกใบก้ามปูอะค่ะ ปุ๋ยคอกที่เขาทำผสมขาย แถวนี้ก็จะอยู่ใกล้กับ ร้านขายต้นไม้ ตลาดขายต้นไม้นะคะ ก็หาซื้อปุ๋ยไม่ยาก หาซื้อพันธุ์ต้นไม้ไม่ยาก บางทีก็อยู่แถวนี้ก็ ขับรถไปนู่นไปคลอง15แถวเขาเรียกอะไรนครนายกนะคะ พันไม้ก็เยอะอยู่ นี่ล้างล้างเข้าไปนะคะ ผิวเกลี้ยงมากเลยนะคะ ล้างแล้วให้สะเด็ดน้ำ ก็เก็บไว้ได้หลายวันนะคะ ถ้าลูกยังแก่ๆอยู่นะคะ ก็มาทำดองเกลืออร่อยมาก แล้วก็หรือไม่ก็ทำมะม่วงแช่อิ่ม น่าทานสุดๆ นี่ เยอะมากๆ เนี่ยล้างล้างให้ล้างหลายๆรอบนะคะ ผิวมันจะดูสีเกลี้ยงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ บ้านใครปลูกกันบ้างเอ่ย บริเวณบ้านก็เนี่ย ก็ปลูกมีหลายอย่างนะตะลิงปิงก็มีนะ แล้วก็สะเดาก็มี อะไรอะ ปลูกเยอะอยู่ เดี๋ยววันหลังจะพาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลูกมะยมหน้าบ้าน ปลูกทับทิม บริเวณบ้านก็ปลูกรวมๆไปอะ ปลูกผักปลูกอะไรด้วย แต่เดี๋ยวนี้ผักไม่ค่อยได้ปลูกแล้วก็จะเหลือแค่ อะไรนะ ต้น watercress สีแดงละ เมื่อก่อนปลูกนะ แล้วก็มีได้ปลูกได้ขายด้วยนะคะ เมื่อก่อนปลูกขายหมู่บ้านช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่มีอะไรทำ ทำงาน work from home อยู่ที่บ้าน ปลูกผักขาย ขายตอนเช้าตอนเย็นก่อนเริ่มงานกับหลังเลิกงานนะคะ บริเวณบ้านเพื่อนๆปลูกอะไรกันบ้างเอ่ย คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะจ๊ะ นี่ น่าทานไหม ดกเยอะมาก แต่ตอนนี้เริ่มเก็บหมดแล้วนะ มันเริ่มสุกแล้ว ลูกก็จะร่วงลงมา